พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่ายยินดีค่ะเพราะว่าอาจารย์สาวของไทยท่านหนึ่งนะคะไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกค่ะคว้ารางวัลน,นะคะเป็นการคว้าเหรียญทองจากการประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์2020ค่ะอาจารย์ท่านนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็เตอร์เพชชกรหญิงรัตติรสคนการหรือว่าดรออยค่ะเป็นอาจารย์จากคณะเภสัชกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดเรออยเนี่ยเดินทางเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานโรอีเวนต์2020ทวีปยุโรปนะคะนำเสนอ2ผลงานนวัตกรรมผลงานแรกเนี่ยก็คือขมิ้นชันละลายน้ำได้มากที่สุดในโลกกว่า4 0,000ื่นเท่ามีผลทำให้รักษาอาการจากโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะส่วนผลงานที่2นะคะก็คือการผลิตครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรด้วยระบบนานโนเทคโนโลยีทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาอ,อาการปวดเมื่อยได้แม แค่เห็น2ผลงานนี้ก็รู้สึกอยากจะลองใช้ผลงานอาจารย์แล้วนะคะ,คะทั้ง2ผลงานนี้ทําให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเพศศักกรหญิงรัติรสจากจังหวัดน่านค่ะคว้า2เหรียญทองในการประกวดนวัตกรรมซึ่งทางจังหวัดน่านก็ได้แสดงความยินดีในฐานะที่เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ใกล้ตัวเราใชอายุเราก็มากขึ้นด้วยยานวดเนี่ยเหมาะมาก <c oughs> เมื่อกันเป็นประจำเมื่อวานนี้หลายคนขับรถ <c oughs> ฝ่าฟันการจราจรที่ติดขัดกันเยอะมาก <c oughs> วันนี้เมื่อยกันเยอะเลยหลายคนบนแบบนั้น